สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนบ้าน YouTube ครับ พบกันวันนี้ 30 สิงหาคม 2563 ครับอสม507 เดือนครับค่าตอบแทนพิเศษจะได้เงินวันไหนกันแน่ครับระหว่าง 15 กันยายน 63 กับ 21 กันยายน 63 ตอนนี้ มีข้อมูลใหม่ออกมาเรื่อยๆชมรายละเอียดกันครับ ก่อนอื่นก็มาดูข้อมูลของเราได้มาก่อนนะครับ ข้อมูลของเราเนี่ยได้มาจากหน่วยงานกองสนับสนุน สุขภาพภาคประชาชนนะครับร่วมกับกรมบัญชีกลางเขาก็ได้จัดทำ ปฏิทินนะครับ ปฏิทินการทำงานการโอนจ่ายเงินให้กับอสม เขาทำเมื่อวันที่ 25 63 นะครับนั่นหมายความว่าเราได้ข้อมูลนี้มาเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 63 นะครับ ข้อมูลนี้เขาบอกปฏิทินการทำงานสำหรับการจ่ายเงินตอบแทนอสมนะครับโควิด -19 เนี่ยครับเดือนละ507 เดือนนี่แหละครับ ปฏิทินการทำงานเนี่ยเขาจะทำงานผ่านระบบ บูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมหรือว่าระบบ e-social welfare จะเป็นข้อมูลของเดือนกันยายนนะครับที่จะจ่ายให้กับอสมเขาก็จะไล่เรียงมาตั้งแต่ระดับสถานบริการนะครับกด ยืนยัน ข้อมูลกดเบิกข้อมูล ในช่วง 24 สิงหาถึง 7 กันยาหลังจากนั้นก็สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกดยืนยันข้อมูลส่ง จนมาถึงสบสหรือว่ากรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็กดยืนยันและทำเป็นหนังสือแจ้งมากรมบัญชีกลางวันที่ 8 นะครับหลังจากวันที่ 8 เป็นต้นไปนะครับวันที่ 11 เป็นต้นไปนี่ก็เป็นหน้าที่ของกรมบัญชีกลางทำ ระบบไปตามขั้นตอนจนในที่สุดวันที่ 21 กันยายนนะครับ กรมบัญชีกลางก็จะสามารถ ให้ธนาคาร โอน ให้ผู้มีสิทธิ์ได้ก็คือ 21 กันยายน หลังจากนั้น 25 กันยายน กรมบัญชีกลางก็แจ้งผลการโอนเงินให้กับสำนักงาน ให้กับ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพทราบได้ว่าโอนสำเร็จกี่รายไม่สำเร็จกี่รายอันนี้ก็คือขั้นตอนการทำงานอย่างคร่าวๆซึ่งขั้นตอนนี้ถูกกำหนดขึ้นเมื่อ 25 สิงหาคม 63 แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับการโอนเงินจะเป็นไปตามปฏิทินตามขั้นตอนนี้ทุกขั้นตอนได้จนถึงโอนเงินให้กับอสมได้ 21 กันยายนนั้น มันก็เขาก็หมายเหตุไปด้วยนะครับว่า กำหนดวันโอนเงินจะเป็นไปตามปฏิทินการทำงานข้างต้นเมื่อกระทรวงการคลังได้กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติสำหรับการจ่ายเงินดังกล่าวแล้ว นี่เหตุผลที่หนึ่งครับจะเป็นไปตามนี้ก็คือกระทรวงการคลังกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติสำหรับการจ่ายเงินแล้วนะครับและเหตุผล2จะเป็นไปตามปฏิทินนี้ได้ก็ต้อง กรมสนับสนุนบริการสุขภาพต้องมีงบประมาณพร้อมสำหรับเบิกจ่ายในวันที่15 กันยายนด้วย ข่าวที่ผ่านมานะครับข่าวล่าสุดเลยนะครับ18 สิงหานะครับ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขได้ทำหนังสือ แจ้งรายละเอียดไปยังกรมบัญชีกลางเมื่อวันที่ 18 สิงหาเป็นครั้งล่าสุด หลังจากวันที่ 18 สิงหามานี่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครทราบว่า สำนักงบประมาณได้โอนงบประมาณให้กับกรมสนับสนุนบริการหรือยังนะครับ ซึ่งจะเป็นไปตาม ปฏิทินนี้ 21 กันยายนอสมจะได้เงินตามนี้ ก็เหตุผลหนึ่งที่จะได้ตามนี้ก็คือกรมสนับสนุนบริการนั้นได้รับงบประมาณ จาก สำนักงบประมาณ วันที่ 15 กันยา หรือก่อนวันที่ 15 กันยาก็ได้ แต่ถ้าวันที่ 15 กันยายนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพยังไม่ได้รับงบประมาณอยู่ ก็ไม่สามารถจ่ายได้วันที่ 21 กันยา นี่ก็คือข้อมูลณ วันที่ 25 สิงหาคม 63 ที่เราได้ข้อมูลมานะครับ แต่ทีนี้วันนี้ก็มีทางสื่อโซเชียล ออนไลน์เขาก็ได้ออกมาเปิดเผยอีกนะครับ ก็มีช่อง YouTube หลายช่องก็ได้ไปอ้างอิง คำพูดของคุณอนุวัฒน์เฟื่องทองแดง หรือว่าคุณอนุวัฒน์ หรือว่า คุณอนุวัฒน์จัดให้นะครับ พิธีกรชื่อดัง รายการหนึ่ง สถานีโทรทัศน์ช่องดังด้วยนะครับเขาก็มาทำโซเชียลเหมือนกัน TikTok แล้วก็มีเพจมี Facebook เขาด้วย แล้วก็มีช่อง YouTube เขาด้วย คุณอนุวัฒน์เขา ก็บอกว่าอย่างนี้นะครับ บอกว่าเขาได้สอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว เป็นข้อมูลที่เขาสอบถามไปนะวันที่ 29 สิงหาคม ได้รับคำตอบว่า กระทรวงสาธารณสุขจะสามารถจ่ายเงินให้กับอสมได้ 15 กันยายนอ้าว เพราะฉะนั้น2ข้อมูลนี้ก็ ไม่ตรงกัน แต่ของเราได้ข้อมูลมาก่อนตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคมครับบอกจะโอนให้อสมได้ 21 กันยานะครับ ข้อมูลของเราอาจจะเก่าไปแล้วก็ได้ เพราะตั้งแต่วันที่ 25 สิงหา 29 สิงหาอาจจะเปลี่ยนก็ได้ 29 สิงหาในคุณอนุวัฒน์บอกว่าสอบถามไปใหม่ ได้ข้อมูลมาใหม่ล่าสุดเลยบอกว่า โอนให้อสมได้ 15 กันยา ถ้าอย่างนั้นข้อมูล สอบถามไป2ครั้งไม่ตรงกัน เราสอบถามไปก่อนเมื่อวันที่ 25 สิงหาได้คำตอบมาว่า โอน 21 กันยา ส่วนคุณอนุวัฒน์สอบถามไปใหม่เลย 29 สิงหาบอกโอน 15 กันยา แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ จะเป็น 21 กันยาหรือ 15 กันยาก็แล้วแต่ ถ้าเป็นไปตามปฏิทินนะครับ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพจะต้องได้รับงบประมาณก่อนวันที่ 15 กันยาก็แล้วกัน จึงจะโอนได้ นี่มีข่าวคืบหน้าที่จะต้องติดตามอีก ส่วนจะเป็นวันที่ 15 กันยาหรือวันที่ 21 กันยากันแน่นั้น เราจะติดตามข้อมูลมา เล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ข้อมูลของคุณอนุวัฒน์ใหม่กว่าของเรานะครับณ 29 สิงหา ส่วนข้อมูลของเราตั้งแต่ 25 สิงหาครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลนี้จะต้องถูกสืบค้นหาใหม่ และก็จะมานำเล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังใหม่อีกครั้งนะครับ ว่าจะเป็นวันที่ 15 กันยายน หรือวันที่ 21 กันยายนกันแน่ รอฟังกันอีกนะครับอสมทุกคนทุกท่านครับ วันที่จะได้เงินครับ สวัสดีครับ